เราไปหรือเปล่า
เออเอาเลยค่ะ
แต่ว่าโตขึ้นนะก็โตขึ้น
น้องนนท์วันนี้มาเฉิดฉายในฐานะพรีเซนเตอร์แสดงว่างานรุมมากตอนนี้ฮอตฮอต
อ๋อ
ฮอต
ก็ดีแล้วนะครับ ดีแล้วนะมีอะไรให้เหนื่อยกันเพราะว่าช่วงโควิดนี่ เป็นช่วงที่หยุดนานเกินไปมากๆครับ ใช่ใช่ตอนนี้ก็ เราก็ทำหลายๆอย่างไปด้วยในหลังจากช่วงโควิดเราก็ คอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดียวอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งปีนี้ก็เดี๋ยวจะได้เจอกับ EP 03 ด้วยซึ่งอัลบั้มนี้เราพูดได้ยังนะ
พูดเลยอ่ะ
เราก็เหมือนพูดไปแล้วนะครับ
พยักหน้าแล้ว
ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำอัลบั้มอยู่ด้วยแล้วก็
ยังไงคะอัลบั้ม
เออ
พฤษภา
อ่า
เหมือนเดี๋ยวน่าจะมีเพลงอะไรให้ฟังกันครับ
เอาจริงคิวนนท์ตอนนี้ยาวไปถึงปี
ปีไหนแล้วคะ
80แล้วไหมคะ
จริงๆมันคือทั้งปีนี้แล้วแต่
อ่า
อ๋อ
ว่าก็น่าจะมีแทรกได้ไหมฮะ
แทรกคิวได้ไหมคะ
ตัวผมเพราะว่าตัวผมก็รู้สึกสนุกอ่ะตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าการทำงานเป็นเรื่องที่เหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
วันวันหนึ่งหนูวิ่งล่อได้กี่งานเรียกหนูเนาะโอ้
ว้ายหนูเพราะว่าผมเจอพี่แจ็คนะผม16 อ่ะ
ว้ายอย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่อ
แล้วตอนนี้ผมเท่าไหร่แล้ว
อุ้ยขนลุกอยู่นะขนลุกอยู่นะ
นน 28 29แล้วนะนั่น
อยู่ในทุกช่วงชีวิตของคุณ
ใช่อยู่ในทุกช่วงชีวิตของผมเลย
เอาอย่างนี้ น้องนนท์งานวันหนึ่งรับได้กี่งานคะ
วันหนึ่งเหรอครับจริงๆก็จะรับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็จะรับไม่ได้เยอะอย่างสมัยก่อนนี่
มา
เขาดาว4งานน่ะ
โอ
ใช่ใช่แล้วจนมีพี่ในวงการเขาบอกว่าไม่รู้เหรอเนี่ยว่าเขาไม่รับกันผมก็บอกว่าผมไม่รู้ไงว่าเขาไม่รับอ่ะ
้
ผมก็เลยรับไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราส่วนหนึ่งคือพอเรามีทีมด้วยมั้งครับ การวิ่งหรืออะไรแล้วก็พอมันมี standard ของงานที่มันต้องทำให้ได้อ่ะ
จัดสรร
ค่ะ
มันต้อง require คนแล้วก็เวลาแน่นอนว่าพอคนเราเยอะขึ้นการเดินทางมันเพิ่มทรัพยากรต่างๆแล้วก็โฟกัสไปที่กับการทำงานออกมาให้มีคุณภาพมากขึ้น อะไรเงี้ย
อย่างปีนี้ตั้งใจจะปล่อยเพลง
ปีนี้เหรอจริงๆตั้งใจอยากปล่อยอัลบั้มนะตัวผมนะตัวผมรู้สึกกับโปรเจกต์ของการได้ทำงานอัลบั้มแล้วก็ อย่างที่ผมพูดอัลบั้มได้เลยเหรอ
พูดเลยพูดเลยน้อง
พูดได้แค่ไหนอ่ะ
นิดเดียว
มันคือท่านหลายๆคนได้เจอกับอัลบั้มแรกไปแล้วที่มีเบื้องหลังแบบจอมยุทธในวงการดนตรีบ้านเรามากมายอะไรเงี้ยมีต่างประเทศมาด้วยครับปีนี้นี่คือมาเยอะมากๆจนอย่างกับงานกลุ่ม
ค่ะ เออ
แต่ก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นศิลปินเดี่ยวมาแบบหลายปีอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าสนุกกับการได้ทำงานกลุ่มเหมือนมันไปสู่พื้นที่ใหม่ๆได้เยอะอะไรเงี้ยปีนี้ก็น่าจะมี color ที่ทุกคนได้มาสนุกกันเยอะนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆศิลปินทุกท่านที่จะมาร่วมสนุกกับตัวอัลบั้มของนนท์ด้วย
แสดงว่าจะมีเซอร์ไพรส์แบบอะไรเยอะ
เพราะว่าความนนท์มันเพลงก็ทำมา48,000 ล้านเพลงแล้วอะ
48,000 ล้านเพลงเลยเหรอ
ใช่แล้วแบบต่อไปมันจะต้องแบบ develop
เธอคือวิกิพีเดียหรือเปล่า
โอ้มันจะขนาดไหนอะ
ตัวผมเหรอจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่ามันต้องขนาดไหนเพราะที่ผ่านมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำเพลงเพื่อที่จะ สนองในการที่จะโอเคมันจะฮิตหรืออะไรเงี้ยผมทำเพราะว่าเอ้ยเพลงนี้มันดีผมทำเพราะว่าเอ้ยเพลงนี้ผมชอบผมทำเพราะว่าเอ้ยเรื่องนี้ผมอยากเล่าอยากแชร์อะไรเงี้ย มันเกิดจากสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดจากกลไกของการที่ปล่อยเพลงนี้ครับแล้วมันจะดังครับมันไม่ใช่อ่ะ ผมอันนี้ต้องอาจจะต้องแยกกันก่อนแล้วก็ผมว่าส่วนหนึ่งที่อยู่มาได้เป็น10 ปีเพราะว่าเราพยายามเสิร์ฟสิ่งที่ดีมาก่อนสิ่งที่จะเป็นที่นิยม อยู่ตลอด
แต่ว่าทุกเพลงดังหมดเลยนะเพลงจำนนเพลงอะไรมันกลายเป็นไวรัลตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่จำนวนนี้ตลกมากเราเพิ่งได้รางวัลแบบ Song of the Year อะไรอย่างงี้ด้วยนะ ใช่เฮ้ยอันนี้ผมโม้ได้ใช่ไหมเพิ่งได้ไปรางวัลนะครับแล้วก็
โมเลยค่ะ
เป็นไอเดียที่ตลกอย่างเงี้ยคือเอาคำแรกของนามสกุลผมจำเริญอย่างเงี้ย แล้วก็คำว่าธนนท์ก็คือเอาคำว่านนท์มามันได้คำว่าจำนนคือพี่แอมก็เนาะก็เก่งอ่ะเก่งอะไรเงี้ยเอาชื่อที่มันเราคุยกันตลกตลกอ่ะมารวมเป็นเพลงแล้วมันก็ฮิตขึ้นมาจริงๆได้รางวัลกันจริงๆจากการที่คุยกันขำๆเฉยๆอะไร
ตอนนี้ก็ต้องจำนนจำนน
จำนนมุกที่พี่แอมอยากให้เล่นที่สุดก่อนเล่นเพลงนี้ก็คือขึ้นมาแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับจำนนได้ไหมครับ
นี่
แล้วคนก็ ซึ่งผมก็ยังไม่กล้าเล่นเพราะผมก็รู้สึกว่ามันจะฝืดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็
แต่ปกตินนท์ก็เล่นมุกกับแฟนคลับ
ใช่
อยู่เรื่อยนะ
ผมว่ามีแต่คนตลกตลกมาดูผมอ่ะคือหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าผมตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมว่าคนดูอะตลก คนดูอะตลกนะสำหรับผมคือ
จริงไหมที่ว่าศิลปินกับแฟนคลับจะเหมือนกัน
เหมือนกันช็อตเหมือนกันช็อต
สินเสมอสิน
feel
แต่เราชอบช็อตแฟนคลับไง
เสมอ
เอาจริงผมก็ยังไม่ค่อยชอบตัวเองนะผมก็ไม่ได้อยากให้ ใครเหมือนผมนะในที่นี้คือไม่ได้ห่วงอะไรหรอกแต่รู้ว่า ตัวเองก็มีความประหลาดประหลาดแปลกๆที่เราชอบบ้างไม่ชอบบ้างแม่เรายังชอบเราบ้างไม่ชอบเราบ้างเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เป็นคนมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานสายนี้แต่ว่าโดยรวมก็รู้สึกว่ามีพวกเขาแล้วมันดีอ่ะคือมีพวกเขาแล้วมันก็ไม่เหงาเลยอะไรอย่างเงี้ยการ เราเล่นเพลงโต๊ะริมมาเป็นร้อยเป็นพันรอบอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่า เขาร้องทุกครั้งมันก็จะเพี้ยนไม่ซ้ำกันอ่ะ
เพี้ยนไม่ซ้ำกัน
มีโน้ตใหม่ๆโน้ตแจ๊สแจ๊สแบบเด็กดนตรีหน้างงอะไรเงี้ย ใช่ก็ผมถือว่าเราเดินทางกันมายาวนานมากครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้เราเล่าไปเนาะก็คือ อย่างน้องคนหนึ่งล่าสุดผมเพิ่งทำงานแฟนไซน์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้คุยกับแฟนคลับมากขึ้นเพราะว่าตั้งแต่เราเริ่มทำคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจำนวนมันมากขึ้นนะจำนวนของทุกๆคนอ่ะมากขึ้นแล้วเราก็อาจจะไม่ได้เข้าไปทั่วถึงได้มากกว่าเมื่อก่อนผมเลยชอบการทำแฟนไซน์เพราะว่า มันได้คุยกับทุกคนอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เห็นว่าจากน้องม.2 ที่วิ่งตามเราอย่างเงี้ยตอนนี้คือแต่งงานแล้วนะเรียนจบแล้วนะกำลังจะมีน้องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือ มันเร็วมากอ่ะมันเร็วมากแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันเร็วมากเพราะว่านั่นแปลว่าเรามีความสุขกับทุกช่วงขณะที่เราได้ร่วมเดินทางไปกับพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไร
แต่กลุ่มแฟนคลับนนท์ไม่ใช่มีแค่แบบ นะหมายถึงว่าเด็กแบบ5 ขวบ
ใช่
กว้างมาก
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เรามีวิธีการสื่อสารกับน้องๆ
range กว้างมาก
Gen Z ยังไงบ้าง Gen Z ไงบ้าง
ผมไม่เคยเชื่อเลยว่าผมสื่อสารกับใครได้ อันนี้ต้องแยกก่อนทุกคนเข้าใจว่าผมเป็นคนสื่อสารได้สื่อสาร
คุยกับน้องยังไงอ่ะ
เออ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 
ดี ผมไม่เคยมั่นใจในการสื่อสารของผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าน้องๆมากินพี่นนท์พี่นนท์เราบอกว่าไงคะ
ก็ไม่ตอบอะไรอ่ะ เพราะว่าไปตอบอะไรบางทีเด็กกลัว
เอ
อ๋
ใช่เด็ก
อ
อ
ตัวเล็กอะไรเงี้ยเคยมีน้องคนนึงเอา
เออ
ลูกตัวเองมาแล้วมีลูกแล้ว
อืม อ่าอ่า
แล้วก็ ลูกตัวเล็กมากเหมือนเม็ดถั่วเล็กๆอ่ะ
เป็นทั่ว
เล็กๆ
เออ
แล้วถั่วเล็กไปลูก
ใช่ เริ่มคือยังเดินไม่ได้เพิ่งเริ่ม
อ่าอ่า
เออเออเออ
แบบยืนได้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ถือให้เราดูอย่างเงี้ย
เออ
เจอแบบบังเอิญเนี่ยครับเจอข้างนอก
ให้ลูกซึมซับ
เราก็อยาก ก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองประมาณนึงว่า เอ้ยเราน่าจะคุยกับคนได้ น่าจะคุยกับเด็กได้
เออ
แต่ลืมไปว่าเด็กอ่ะเขาไม่ได้จะคุยอะไรกับเราแต่ว่าเขามองเรื่อง sizing ตัวก่อนซึ่งจากมุมเด็กที่สูงไม่ถึงหัวเข่าเราอ่ะ
เออเออ
แล้วเขามองขึ้นมาผมว่ามุมมองนั้นมันคือยักษ์แน่ๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือร้องไห้ตลอดบทสนทนา
ภาพจำวะ
แต่ผมว่ามันก็ดีผมว่ามันไม่ใช่แค่แฟนๆที่ happy เวลาที่เห็นเราเติบโตอ่ะเราก็ happy ที่เห็นพวกเขาเติบโตไปได้ด้วยดีในการใช้ชีวิตของพวกเขานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Ocean Life ไทยสมุทรนะครับ
ได้ค่ะอ่ะ
เต็มที่กับชีวิตโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรมากครับ
และอย่างล่าสุดที่ไฮโดรลิกในคอนเสิร์ตอ่ะคือขึ้นมาปุ๊บลงไปเลยอันนั้นมุกไหม
ไฮโดรลิก
โมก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 
เออเออเออ
โมก
แต่คนก็แชร์เยอะ
ก็ตั้งใจเลยอยากให้พี่ๆเล่นอย่างนั้นเพราะว่า
อ๋อ เอาจริงๆเอา
คือเราเตรียมกันมาแล้วใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ดี
คือมันเป็นคือ ผมว่าไงคือจริงเป็นมุกที่ผมอยากเล่นกับศิลปินที่มาเป็น
ๆอ๋อ
guest คอนเสิร์ตผมอะ
อ๋อ
บ่อยมากแต่ทุกคนก็จะ
เออ
ห่วง look ตัวเองกันอะ
อ่า
แต่ผมไม่ซีเรียส
เลย
อ่า
ผมรู้สึกว่ามันบางทีคิวที่ผิดมันคือจังหวะที่ถูกอะ
อ่า
ผมรู้สึกว่าใช่ก็หลายๆคนเข้าใจว่ามันจริงนะครับ
เออเออ
อ่า
มันไม่จริงนะครับมันถูกเซตไว้แล้วถ้าดู
เออตั้งใจ
อ๋อ
front ก็จะมีแบบว่าโนนนะโนนแล้วก็
ตั้งใจ
will be back
เออ
เออ
มันไม่มีใครแบบทำ front เร็วขนาดนั้นนะครับ
เออ
ซึ่งมันก็มีการเตรียมการไม่ต้องตกใจทีมงานทุกคนมืออาชีพ
เออ
นะครับมือ
เออ
แต่ก็ได้ผลไงเป็นไวรัลอยู่ทุก
อาชีพ ได้ผลก็ทุกคนก็ดูเราไม่ค่อยมืออาชีพเลย ไม่แต่จริงๆคือมันก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้แหละใช่ไหมเหมือนตอนนั้นก็ไปแทนตันไฟตันอะไร
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยไปแทนบิวกินให้พี่โอพี่ป๊อปอะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นผมน่าจะเป็นศิลปินคนเดียวในบ้านเราที่ ขึ้น Impact โดยมีเวลาเตรียมตัวไม่ถึง 24 ชั่วโมงอ่ะคือโทรเที่ยงคืนแล้วก็บ่ายอีกวันหนึ่งผมขึ้นแล้ว 13 ชั่วโมง
ไปเลย เออ
โดยที่คนอื่นเขาซ้อมกันเป็นเดือนๆอะไรเงี้ยผมขึ้นไปถึงแล้วก็เล่นอะไรดีเล่นเพลงผมก็ได้ครับ
เออ
แล้วก็ทุกคนก็อันนี้ก็ต้องให้ความดีความชอบกับคนดูด้วยเขา welcome เราเนาะ
อืม
เขาเข้าใจว่า กินป่วยหรืออะไรเงี้ยเราก็นะซึ่งตัวผมก็รู้สึกสนุกอะตลอดการทำงานมันมีเรื่องตลกแบบเนี้ยเกิดขึ้นตลอดอะแล้วก็รู้สึกว่าอยากตลกแบบเสียสติอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในวงการใช่ใช่
อ่าวันเกิด moment
เออ
ครับ
รู้สึกไงแบบ
เออ
เป็นคนที่ชอบเพลง
ลืมเลยว่าวันเกิดคืออะไรเพราะว่าในหัวมีแต่แฟนไซน์เลย
อ๋อ
หนักหน่วงครับหนักหน่วงหลักๆวันเกิดผมปีนี้คือปวดหลังสุดๆเพราะว่า
ตามวัยเหรอคะ
แบกเหรอ
ไม่ใช่เรื่องตามวัยเรามีแฟนไซน์เราเซ็นอัลบั้มใช่ไหมครับ
อ๋อ
นะคะ
คืออัลบั้มปล่อยมาปีกว่าแล้วปีกว่า2 ปีแล้วแล้วก็ไม่ได้นึกเพราะไม่เคยมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเป็นอัลบั้มแรกซึ่งการมีอัลบั้มมันยากมากสำหรับศิลปินบ้านเราอะไรเงี้ย
อ่า
พอมีอัลบั้มก็ไม่ได้นึกว่ามีอัลบั้มแล้วต้องทำยังไงต่ออ๋อต้องเซ็นว่ะ
อ่า อืม
ก็เลยพอต้องเซ็นเราก็อิงจากที่จำนวนที่เราขายออกไป
อ่าก็1,200เซ็นเท่าไหร่สองอ่ะ
นี่คือน้อยมากแล้วครับน้อยมากแล้วที่ขายออกไปเนี่ยก็คือ
เออ
1,100
อ่า
กว่า ซึ่งก็หลักการเดิมก็โดนท้วงติงจากศิลปินที่มีอัลบั้มมาแล้วมากมายว่าพี่เซ็นไปได้ยังไง
เออ
พันกว่าอัลบั้มพี่ไม่รู้เหรอเขาไม่ทำกันผมก็จะตอบเหมือนเดิมว่าผมไม่รู้ ว่าเขาไม่ทำกัน
เออ
ใช่แต่มันเป็นเหมือนน่าจะเป็นพฤติกรรมของดาราเกาหลีมาก่อนนะสิ่งนี้ใช่ไหม
อ่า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 
เป็นสิ่งที่เวลาศิลปินต่างประเทศเขามาเขามีจัดงานไซน์
อ่า
ก็อยากจะลองทำบ้างแต่หลักๆไม่มีอะไรหรอก หาเรื่องคุย
อ่า
หาเรื่องเจอหาเรื่องคุยเพราะว่าทุกวันนี้มัน พอเราโตขึ้นอะไรเงี้ยหน้าที่การงานมันเติบโตขึ้นน่ะเรามีทีมงานมากขึ้นแล้วก็มีระบบการทำงานที่มันจะต้องเป๊ะมากขึ้นนั่นคือความคาดหวังของ ลูกค้าทุกท่านที่เราได้ร่วมทำงานด้วยใช่ไหมครับมันก็เลยอาจจะได้คุยกันน้อยลงอ่ะแต่ผมก็เชื่อมั่นในตัวพวกเขาไม่เคยแบบไม่เคยดับอะไรกับพวกเขาอ่ะเพราะนั้นพอมีโอกาสไหนที่ทำแล้วได้คุยกับพวกเขาเลยตื่นเต้นอย่างเงี้ย
จากที่ปวดหลังมันรู้สึกว่าเอ้ยอายุฉันมากขึ้นแล้วเหรอเลยไม่มีรู้สึกไหมมีฉุกคิดไหม
อ๋อเรื่องอายุเหรอจริงๆปวดหลังผมปวดตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเพราะว่าผมปวดตั้งแต่ก้มซิงค์ล้างหน้าบ้านเพื่อนมั้ง
โอ้โห
นั่นคือครั้งแรกแบบ
อะไรครับเนี่ย
10 กว่าคือบ้านเราอ่ะเราก้ม95บ้านเพื่อนอ่ะก้ม90
เออ
องศาแบบตั้งฉากก้มเยอะเพราะเพื่อนผมตัวเล็กหมดเลยบ้านเพื่อนผมอะไรเงี้ย
อ๋อก้มเยอะเกิน
ก็เพื่อนตัวเท่าสูงกว่าศอกเราหน่อยเดียวอะพี่มัน
เออ
ใช่ไหมแต่ว่านั่นคือครั้งแรกๆที่เราปวดหลังอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบแก่หรืออะไรหรอกนะ
เออ เรือรังหนักเหมือนกัน
29นี่แก่แล้วเหรอ
ไม่แก่ค่ะ
ยังยังถามไปเฉยไง
จริงเหรอ
ยัง
ใช่เพราะว่าไม่งั้นผมจะถามอายุพี่ๆเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ support support
มีซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมว่าเฮ้ยปีนี้ได้รางวัลอะไรปีให้รางวัลตัวเองอะไร
อ๋อผมไม่ซื้อของขวัญให้ตัวเองในวันเกิดเลยอะ
เอาเหรอ
ไม่มีมานานแล้วนะเพราะว่าไม่ได้ อยากได้อะไรอ่ะ
อืมมีครบแล้ว
อืม ใช่ใช่เคย แบบ เคยพยายามลองใช้ชีวิตเหมือนรวยอยู่ช่วงหนึ่งนะ พยายามแบบ เฮ้ยเรา การที่เป็นนนทนนท์นี่มันต้องช้อปปิ้งยังไงอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออ
ท้ายสุดก็ไปเดินซื้อไก่ป๊อปข้าวยำอะไรอย่างเงี้ย ข้างหน้าอยู่ดีแต่ว่าถ้าผมรู้สึกผมสมบูรณ์ได้ด้วยคนในบ้านอ่ะผมถ้าพูดกันตรงๆเลยผมไม่ใช่เด็กที่เกิดมาแล้วผมรู้สึกผมอยากได้นั่นอยากได้นี่
ก็มีความสุขแล้ว เออ
อ่า
ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำสิ่งนี้และถ้าผมได้มานั่นคือแปลว่าผมสมควรที่จะได้มัน
ค่ะ
นั่นคือเท่านั้น เลยไม่มีของขวัญอะไรก็
อ๋อ
พ่อแม่ยังอยู่ ผมก็โอเคใช่ไหมเรายังมีบ้านให้กลับไป เรายังมีเตียงให้นอนสบายเป็นเตียงไฟฟ้าแบบเลื่อนปรับได้เผื่อวันหนึ่งเราแบบ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
ยังไม่ 30 เลย
เฮ้ยผมใช้เล่นเกมนะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นไฟฟ้านะ
ใช่เป็นเตียงแบบผู้สูง
อ่าอ่า
อ๋อ
อ่า
อายุอะ
เออ
ผมใช้เตียงนั้นนะเพื่อที่จะเด้งตัวขึ้นมาเล่นเกมได้เลย
เฮ้ยดี
หรือว่าถ้าวันหนึ่งแบบพ่อกับแม่ก้มแล้วดอก เราก็สับเปลี่ยนได้สับเปลี่ยนได้
เอาไปใช้ได้เลยอ่ะ
ผมมีถึง2ตัวด้วยกันครับ2ตัวด้วยกัน
แล้วเราตั้งเป้าชีวิตยังไงว่าปีเนี้ยอยากได้อยากว่าอยากทำสิ่งเนี้ยให้เสร็จสำเร็จ
ปีนี้เหรอ ปีนี้สิ่งที่ผมตั้งใจตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ทำมันที่สุดคือ
เก้า
EP 03ถ้าความกังวลสุดคือคอนเสิร์ตเดี่ยว EP 03เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าไปถามเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆเพิ่งเริ่มทำคอนเสิร์ตแรกกัน
อ่า
แล้วเราก็ทำอันจะอันที่3แล้ว
อันนี้ขิงเลยไง
ก็ขิงได้ก็ขิงหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยมีเรื่องจะขิงคนอื่นเท่าไหร่แต่ส่วนหนึ่งคือการที่เราได้ทำงานเร็ว
เออ
อ่า
กับเพื่อนๆแหละครับ เราทำงานกันมาตั้งแต่10กว่าอะไรเงี้ย
อ่า
เพื่อนๆเขาอาจจะแบบ19เขาเพิ่งได้เดบิวต์20เขาเพิ่งแบบเริ่มปล่อยเพลงแรกนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นธรรมดา แต่ว่ามันก็มีความ ตั้งใจหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากจะลองทำมันด้านเทคนิคด้านอะไรต่างๆ แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบไปคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อ่าอ่า
เพราะว่าทุกปีทุกปีคือการที่ผมทำอะไรที่ผมอยากจะทำแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะสนุกด้วยกันได้ อะไรอย่างเงี้ยแต่แปลกแปลกมากเพราะว่า
ยังไง
เหมือนทำงานมาก่อนเพื่อนอะแล้วแปลกๆ
ไม่เป็นไร เราก็มีเพื่อนได้
งาน fansign อย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
fansign เพื่อนๆเขาจัดครั้งแรกเพราะเขาเพิ่งเริ่มเป็นศิลปินกันใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะมาบอกว่าติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ใช่ไงของผมมันคือแบบ
อ่า ว่า
เปิดรูปมาจำได้ไหมหนูที่เคยวิ่งตามรถพี่
อ๋อเล่าประวัติเหรอ
ตอนนี้หนูจบหมอแล้วนะ
เป็นอย่างนั้นเออ
หนูจบวิทยาศาสตร์การกีฬาสักพักก็เดินมาแบบว่าเนี่ยอย่างล่าสุดเอาเหรียญซีเกมมาให้อะไรเงี้ย
เออ
เออ
คือ มันไม่เหมือนที่เพื่อนๆเขาทำอ่ะ
คิดไว้
เนี่ยผมก็เลยบอกว่าคนดูผมมันตลกไม่ใช่ผมตลกอย่างเดียวหรอกคือ
เออ
ก็แต่ก็ดีใจครับ แล้วก็ผมว่าเป็นเกียรติแหละกับการได้เติบโตไปกับพวกเขาอ่ะ มันจะมีสักกี่ศิลปิน
อืม
ในยุค digital download ที่ได้ทำงานมาเป็น 10 ปีอ่ะใช่ digital download เร็ว
ค่ะ
เออ
มาก
ใช่ contemporary
เออก็คือ
ทุกคนมากันเร็วมาก
ร่วมสมัย
เออ
ถามพี่
เออ
แจ็คได้
อ่า
แสดงว่าแฟนๆนั้นจบ6 โมงเช้า
ฮะ
จบ6 โมงเช้า
fansign นั้นตกวันละ 7 ชั่วโมงครับ2วันติด
โอ้โห
ผมนั่งและเซ็นและพูดอยู่อย่างนั้นนะ 7 ชั่วโมงแล้วก็หั่นครึ่งวันละประมาณ
ค่ะ
500 กว่า
โอ้โห
อ๋อ
500 กว่า
อืม
2 วันนั้นเป็นวันที่ ผมเหนื่อยกว่าทำคอนเสิร์ตเดี่ยว ทุกอันรวมกันอ่ะ
แต่ว่าได้เจอแฟนคลับนะ
เออ
คุ้มคุ้มคุ้ม
เหนื่อยเพราะคุยเยอะใช่ไหม
ใช่เป็นจุดที่ ไม่กังวลเรื่องปวดหลัง แต่ไปกังวลเรื่องแบบเป็นอัมพฤกษ์อ่ะ เพราะมันล้ามาก
โอ้
คือคนเราไม่ได้ถูกดีไซน์มากับการนั่งสวัสดีครับเป็นยังไงครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเรามีไทยสมุทรโอเชียนไลฟ์
ดูอย่างนั้น นะฮะก็ไม่ต้องกังวลไง่
ใช
ก็ไม่ต้องกังวล
เอออ่ะ
นี่ดีวันนี้ไม่ได้นั่งวีลแชร์มาร้องเพลง แต่แข็งแรงดีครับไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้บ่นเล่นๆกันเฉยๆอ๋อเป็นธรรมดาครับ
แต่วันนี้แบกอกเนาะแบกอกอ่ะ
นี่
ตอนแรกไม่เห็นหรอกแต่พอ
เป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดา
เออเออเออ
เฮ้ยสวัสดีครับ
เอ้ย ใช่
เหมือนเป็น signature เราไปแล้ว
เอาเหรอครับโอ้ย
ต้องมีความ เซ็กซี่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย
ยังไง
จริง ๆ คือถ้าใส่สูงมากแล้วมันอาจจะทำให้เราแบบหน้ากลมหรือเปล่า มันเป็นเรื่องแบบไปถามผู้มีความรู้มาแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวขอลึกๆหน่อย
แต่มันพออย่างนี้มันไม่ได้ดูหน้าเราเนี่ย
ให้ใส่เสื้อที่มันโปร่งหน่อย
อ๋อ คือแฟนคลับไม่ห่วงโชว์ได้
ใช่ใช่ ไม่ห่วงผมว่าก็ร่างกายผมนะ ใช่ผมก็วันนี้ผมมั่นใจผมก็โชว์ไปเหอะวันไหนผมไม่มั่นใจผมก็ไม่โชว์ ผมก็ ดูตามงานแล้วกันว่ามัน formal casual ขนาดไหนอะไรเงี้ย
อ่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อขอบคุณนะเอาจะจบก็จบอย่างนี้เลยเหรอ